กิจกรรมความเพียรพระกริ่งไพรีพินาศครั้งที่ยี่สิบสองวันที่ยี่สิบสี่ตอนที่สอง บท
ได้แล้วนะคะ
บทที่สิบมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสังเกสุวิหารติกปิรัสมิง มหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะนติปัจจเมเตหิภิกขุสเตหิสเพเหวะอรหันเตหิจเตหิสระ โลกาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันติตาโหติภวันตังสันตนายะภิกขุสักขจะ อะโขจตุนังสุทาวินังเทวนังเอระหะโสหิจโยโกสักวะกักเกสุวิหารติกปิวัตมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะรติปัจจเมติภิกขุสเตหิสเพเหวะอรหันเตหิสตหิจาโลทากาตุหิเยวตาเยปุเยนะสันติปติตาโหติภวันตัง ทัสสานายะภิกขุสังฆจะยัญญูยะยยัมปิเยนะภควาเตนุปะสังคเมยามะอุปสังคมิตวาภควโตสันติเกปัจจคตาวิยาติอภโขตาเทวตาเตยถาปิมหาสวา ปุริโสทัพอัตตาวะพาหังสะ ภาษาเรยะภาษาลิตังวาปหังปมิเยยะเอวเมยะสุทาวาเสสุ เทเวสุอัตระหิตภควโตปุระโตปะ ละหังสุอัตโขตาเทวตาวันตังอภิเทวตาเอกันตังสุตังตังอิตาโหเอกาเทวตาวันโตสันติเกอิมังกทังอภาสิย มายโมวะสังเทวกาตาอามันติอิพังหัง ทักขิตาเยวะ ปะเรยิตะสังคติอัตโขวะปราเทวตาวันโตสันติเกอิมังคทังอภาสิตาภิกขโวตังตังอัตโนอุตุขมะ กังสุสลาทิวานีตานิคะเทวตาอิตายานิรักขันติปฏิตาติอัตโขวะปราเทวตาวันโตสันติเกอิมังคทังอภาสิเยตัง ขีลังเจวตาอิวิรังอิตา ขีลังโอจะเมมะเมชาเตจรันติสุทาวิปนาจักขุมาสุทันตาสุสูนักติอัตโขวะปราเทวตาสันติเกอิมังคทังอภาสิเยกิเจภิ พุทธังอรนังคตาเสนะอิติอายาพุตังมหายามานุสังเจตังอาป นิปุเรนสนิตาอัตโขภควายโบอันเตสิเพยุเยนะภิกขเวระเตสุโลกาเทวตานัสสิปตาโหติระหังทัตยนะภิกขุสังกจะเยปิเตภิกขเวเหสุมาเตมังอหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตังเอเตวะเยวะเทวตาสันติปตาเหสุเทวตาไปหังหาติเยปิเตภิกขเวเสนตานัง หันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตังเอตวะเยวะเทวตาสันติปตาติเตยถาปิไมหังเอตระหิสังภิกขเวเทวกานังนามามิกิตภิกขเวเทวกานังนามามิเทกา นังนามามิตะสุทานะสุสังกังภาชิโรภาสิสาปิอัป เอวัมพันเตหิโคเตหิกุภควโตสัมปจสันโสสุภควาเอตะทะโวจะ สิโลกะ มะนุกัสสามิอัจฉาภุมภาริตาเยติตาเยภราปจิตาสันติตาปุตุติหาวะวนินาโลมหังสามิสัมพุทโนโอทาตมานุสาสุตาวิมังนาบิโยปัญจเตยสถาเวนะ จะปาปิละวัฏเวอตโตอามันตสิ ตัทธาโสเกเนเตเทวกยาภิกันตาเตยาภิโกเตจะพนุขุงพุทธานุสานังอาสัมมนุสังนังอาสัมมนุสานังเอวเปมะขุงภาษาสาระดินเตเกอนังอาสัมมุสานัง อเปเกนะถามะขุงสาวภาอุปาภูปตะอังสัญญาวกนาจักุมาโตมันติทาโสเกเนติเทวกายาภิกันตาเตวนาภิกขโว โยหาวิตามิงเทวิโนโนสตวัสนายคาอุภาวิกันติอิสิมันโตยุติมันโตนะมันโตสันติโนโมทามานาภิกามังนังมิติมนัง ยถาเทหาสายขานานันติมันโตยุติมันโตนะมันโตสันติโนโมทามานาภิกามังนังมิติมนังโมทามาเอ่อกากิกากิสายกะ อิสิมันโตยุติมันโตนะมันโตสันติโนโมทามานาภิกามังนังมิตินังอิเจเตระสายขานานันอิมันโตยุติมันโตนะมันโตสันติโนโมทามานาภิกามังนังมิติมนังเวสามิเจรัสายขานานันอิติมันโตยุติมันโตนะมันโตสันติโนโมทามานาภิกามังนังมิติมนังคุโรไทโกไปสุสาหิสามิโนนะหังสนาขาริยสติคุมิโรไทโกโสภขามวิติงวนังปุระมะทิสังราชาสังสขาสานวนาวิติหาราชาสันติโสพุทธปิตตะพระโวทานามาพระที่มันโตยุติมันโตนะมันโตสันติโนโมทามานาภิกามุนังทัติทันทิถังราชาพุณโหสาวติคุมติโอทิปติภาราชาติโสพุทธปิตตะพระโวทานามาพระที่มันโตยุติมันโตนะมันโตสันติโนโมทามานาภิกามุนังมิติงวนัง ปัจฉิมาทิถังราชาพุณโหสาวติ อารังทิปติหาราชาติโสพุทธปิตตะพระโวทามามาพระที่มันโตยุติมันโตนะมันโตสันติโนโมทามานาภิกามุนังมิติวนังอุตตรทิถังราชากุโนภาษาติยขาทิปติมหาราชาโสพุทธปิตตะพระโมทานามาละไลที่มันโตยุติมันโตนะมันโตสันติโนโมทามานาภิกามุนังมิตินังปุระทิถังราชาโหปุยันเทโรปุหิตุโหกุเวโร สังฆโนมหาราชาโตกัจโนทิสาสมาทัตุเตนะอภิกเวสังเตมานุสาสาภูวนิกาสามายากุเวนตุเวปุวิชุโนโสหกันโนสานาตุกะอินทุมันทุมันทุจมันโนจะเทวจะภาติงตเส โนตะคัตโทนะโนราชาโนสโป อากูปัจฉิโกเจวะปิปินตินตะอลูรุทัสสะเอสะนะนะนะโนจันทมาหารุตวิโรลาโนวิกุนังมิติวนังอากูนรภา คัมภาอากูยกาสหายาทิจานุนังจะอากูนาคัสโสเอโนมหานโกโสกะ สมิติงวนังเยคานาคาราชาทหารอริยาทุพาพิยารุจิปนุกาภเวยหาสาเตตะอนัตตาวิตาตนายติเตอนังอารัตตาเตขะมะสิ สุปันโนเกมะวิโทโสจินุปะวัจยานาคาสุนานะกนังสุทังทิตาวนิตไตสุมาณาสุราสุตานะโกเตวิชมันโตเนะโยกาสโนโน อตุลาเทวนาปเจตาวิจาสังโฆจันตุลาหานะวินังสเพโรตกาหิอันปริเตเอโนเอโมอันทันเตภิกุนังมิติงวนังอาโปจะเทวาปัทวีเตโชอากูนาเทวาสมสาอากูเทวาเสเทกายาตเพนนันโยหิมันโตยุติมันโตนะมันโตสันติโนโมทามานาภิกามุนังสมิติงวนังเวนันทูเทวาลีจาสมาภวาจาสนาเทวาอากุอาลุกาอากูเทวาสันติโนปุริกาอาลุนาอากูเทวาสาเทวาโสกาลุนาเอหะเอเวนันวันนี้ที่มันโตยุติมันโตนะมันโตสันติโนโมทามานาภิกามุนังสมิติงวนัง อัตกูเทอัตเทวาอาอิสราโรชาจารุมาปณิกาโรอาหาธรรมาจาอิสมาจาราสุยาสุยาอากูอากูสันติโนเสเทกายาตเพนนันตวนิโนทิมันโตยุติมันโตนะมันโตทัสันติโนโมทามานาภิกามุนังสมิติวนังธรรมนามหาวนามมุสามสุธาสุธากูอากูอากูอากูโเทวานุกาภกาภกาอากูเทวะโนเสเทกายาตเพนนันตวนิโนทิมันโตยุติมันโตวนะมันโตสันติโนโมทามานาภิกามุนังสมิติวนังอุมาคุนาลุกาอากูเทวะนานาอากูเทวาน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 าอากูสิโนวิสาวิกาสุเสเทกายาตเพนนันตวนิโนอิทิมันโตยุติมันโตนะมันโตสันติโนโมทามานาภิกามุนังสมิติวนัง เอมิยาวิตายามาแล้วโสวิหายวิตายาหาการวิอากูอากูวินาเปเตกายาตเพนันอิทิมันโตยุติมันโตนะมันโตสันติโนโมทามานาภิกามุนังสมิติวนังอันนี้เดเดนะยาตเพนันทิมันโตยุติมันโตนะมันโต โนนามันวะเยวะไอกันจุงนุราคะ โจจาสติกยุนังโอกากิเตนะมาสังเถโกละนังนาคังเกตวะสิทาติตังอุปาปรุโตจักขุมาอิทิมันโตสหสุนากโรติโตจัสโสวะคัสมิติวนังสาตมาโลกาอามาปฏิติติอุปนโนสุติมันโนวิจโมสันติโนเสราอิลาอากูยะระปติโนเตสาปนาอาคาปริโตปริโตโตเตจะสพเพภิกขุเตสินเตเตเวธมเกระเนอภิกันตาตถาคตาภัตติยาไอหาหตาภะคะวาราคานะบันทมุนทุโวสมันตาปริเวเทวะมโหจิตโกจิตอิติติอสามหาเสโนกันนะเสนังเอปะติมาตินาตระหัจจะสังกตวามิระวัง ยถาปพุทธโกเมโขระโตสุพิชโกตโทโสกันตติวิวัตโกยังโยเสวตาสัมปทมาวิญญาวินาตุมาตโตมณิตังตาตะเกตเตธรรมนาวิกันตาเตวินาภิกขโว เตจามหาหมุนราวินานาเยวันเวนันตมเวยุงสเปกาวหิตาสติโมโมติสังโยติโตสุเกเตชะเนสุตาติ